นักวิจัยค้นพบกลไกของเส้นผมที่อาจจะเปลี่ยนผมหงอกกลับคืนเป็นผมดำได้ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะ เส้นผมของเรา1เส้นนะคะ จะประกอบด้วยเซลล์สร้างเนื้อผมที่มาจากโปรตีน แล้วก็เซลล์สร้างเม็ดสีที่ทำให้สีผมของเราแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปค่ะ เซลล์ที่มีบทบาทต่อการสร้างเม็ดสีผมมากที่สุดก็คือเซลล์ต้นกำเนิดเมลาโนไซต์ค่ะ ปกติแล้วมันจะเคลื่อนที่ไปมาระหว่างรูขุมขน การเคลื่อนที่ระหว่างช่องต่างๆนี้จะทำให้เซลล์มีความยืดหยุ่น แล้วก็ส่งเม็ดสีเข้าไปในเส้นผมทำให้ผมนั้นมีสีงอกขึ้นมาระหว่างที่เส้นผมยาวไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดในการทดลองกับหนูทดลองนักวิจัยค้นพบว่ารูขุมขนที่มีเซลล์ต้นกำเนิดไม่เคลื่อนไหวจะสูญเสียการสร้างเม็ดสี ในขณะที่รูขุมขนที่มีเซลล์ต้นกำเนิดที่ยังคงเคลื่อนไหว ก็จะยังคงสร้างสีได้ต่อไปค่ะ พูดให้เข้าใจก็คือเมื่อเวลาผ่านไปเซลล์ต้นกำเนิดนี้ก็จะแก่ลงเหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่ไปมาระหว่างรูขุมขนก็จะน้อยลง และตอนที่เซลล์ต้นกำเนิดไม่เคลื่อนที่แล้ว มันก็จะเข้าไปติดอยู่ในปุ่มรูขุมขน การหยุดนิ่งของมันทำให้เซลล์ไม่สามารถเข้าไปรับสัญญาณจากโปรตีนที่สร้างเม็ดสีผมได้ เมื่อไม่มีสีผมส่งไป ผลก็คือผมก็จะกลายเป็นผมหงอกไม่มีสีนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ การคืนความสามารถของการเคลื่อนไหวให้กับเซลล์ต้นกำเนิด ก็จะทำให้กระบวนการการสร้างเม็ดสีนั้นกลับมาอีกครั้ง ถ้าหากว่าในอนาคต นักวิจัยสามารถกำหนดเป้าหมายนี้ได้ แม้แต่ในคนที่ผมหงอกแล้วก็สามารถที่จะกลับมามีผมดำได้อีกครั้งค่ะ เมื่อเข้าใจกลไกการทำงานนี้แล้ว เป้าหมายต่อไปของนักวิจัย ก็คือการค้นหาการกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดตัวนี้ค่ะ เมื่อนักวิจัยสามารถกำหนดเป้าหมายไปที่เซลล์สร้างเม็ดสีได้แล้ว ในอนาคตเราก็อาจจะไม่ต้องพึ่งพายาย้อมสีผมอีกต่อไป